อืม สูตรนี้เป็นสูตรที่เราเรียกกันว่าสูตร หนึ่ง สอง สามฮะ โอเคน่าจะเห็นชัดเจน ทำยังไงต้องทำอะไร แล้วทำยังไงแล้วจะได้เงินมาแบบไหน มันจะใช่งานที่เหมาะกับพี่หรือเปล่าผมไม่รู้ ไม่รู้เลย แล้วแต่พี่เลยพี่จะทำหรือไม่ทำก็เรื่องของพี่หนี้สินของพี่ไม่ใช่หนี้สินของผม ผมหมดหนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเออแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าทุกคนที่ได้ฟัง จะต้องมาทำด้วยกันไม่ผมมีหน้าที่โฆษณาผมไม่สนหรอกว่าพี่จะซื้อหรือเปล่า เหมือนที่โฆษณามันยิงในทีวีอ่ะปึ้ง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 เขาไม่สนหรอกครับว่าพี่จะซื้อไหมเขามีหน้าที่โฆษณาเขาก็จะโฆษณาไปเรื่อยๆครับแล้วตอนนี้ผมกำลังทำหน้าที่นี้อยู่คราวนี้เข้าสูตรกันเลยครับวันนี้จะไม่เยินเยอะละนะฮะสูตรนี้เรียกว่าสูตรหนึ่ง สอง สาม นะฮะสูตรหนึ่ง สอง สาม จริงๆมีแค่นี้แหละถ้าอยากจะได้เงินที่นี่นะ เออสูตรแม่งมีแค่นี้แหละมันคือมันคือบริษัทเครือข่ายเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปคิดดีไซน์ตีลังกาคิดมันมาง่ายๆซื่อๆตรงๆเลยนะฮะ สูตรหนึ่ง สอง สามแทนที่ด้วยภาษาไทยว่าสูตรเริ่มทำตาม นะครับสูตรเริ่มทำตามถ้าเกิดคุณพูดคำว่าเริ่มทำตามได้คุณเข้าใจคำว่าเริ่มทำตาม เชื่อเถอะครับคุณประสบความสำเร็จเหมือนพวกเราได้แน่คุณอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นวันละสี่ร้อยวันละสี่ร้อยวันละสี่พัน วันละสี่หมื่นไม่รู้ครับ แต่มันมีอยู่แค่นี้เองครับคือแค่หนึ่ง สอง สามเริ่มทำตามโอเคป่ะ คราวนี้ฮะในสูตรเริ่มทำตามกราบขออภัยพี่ๆน้องๆทุกคนที่พิมพ์เข้ามาผมผมไม่ได้ไม่ได้ทักทายแบบอ่านข้อความนะแต่ผมอ่านอยู่นะอ่าแต่ว่าไม่ได้ออกเสียงขึ้นมาเฉยๆจะได้ตรงนี้จะได้จบเร็วๆสูตรเริ่มทำตามทำยังไงครับรู้สามข้อนี้ให้ได้ครับ ดูบนหน้าจอตัวเองเลยจ้ะ ข้อที่หนึ่งครับ เริ่มด้วยการเลือกซื้อสินค้าผมแนะนำไซส์ L ไซส์ L คือที่อะไรคุณยศคือมันจะเหมือนเสื้อฮะมันจะเหมือนเสื้อไซส์เล็กเรียกว่า เอ็กซ์ เอส แล้วก็ไซส์ S แล้วก็ไซส์ L ที่นี่จะมีให้เลือกสามไซส์นะครับ เอ็กซ์ เอส S แล้วก็ L ไซส์ที่ราคาสูงที่สุดคือไซส์ L ทำไมยศนำเสนอไซส์ L เพราะมันมันปลดหนี้ได้เยอะดี <laughs> เออมันปลดหนี้ได้เยอะดีฮะ เราเป็นคนติสติสครับเราก็เลยเป็นไซส์ L ผมไปอ่านของใครมาไม่รู้เขาบอกเออเราเป็นคนติสติสหน่อยนะ ติสนี่ติสสินนักขนาด <laughs> เออกูก็เลยแนะนำไซส์ L ฮะนะเพราะว่าเป็นคนติสนะ เป็นคนติสนี่ติสสินนักขนาดนะเจ้าโอเคข้อที่สองครับหลังจากคุณเริ่มต้นเป็นผู้บริโภคได้ ผมไม่รู้ว่าคุณจะไปหาเงินมาเริ่มบริโภคได้ยังไงหรือคุณจะไม่เป็นก็เรื่องของคุณแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มได้แบบพวกเราข้อที่สองครับ ประชาสัมพันธ์ครับทำด้วยการประชาสัมพันธ์พี่จะประชาสัมพันธ์ออกไปกี่คนก็ได้ ฟังดีๆนะงานนี้ต้องชวนคน หากปกติชีวิตปกติของพี่ไม่ค่อยได้คุยกับคนไม่เหมาะกับงานนี้ แต่ถ้าชีวิตปกติของพี่ได้คุยกับมนุษย์ได้คุยกับคน พี่ทำงานนี้ได้ครับ เพราะพี่แค่เพิ่มเรื่องที่จะคุยกับเขาเท่านั้นเอง ประชาสัมพันธ์ออกไปสองคนครับ สองคน หรือจะสิบคนร้อยคนก็ตามแต่แต่ขอให้ไม่ต่ำกว่าสองคน โอเคป่ะ สองคนนะ ถ้าทำได้ทำเลย ผมออกมาไลฟ์ครั้งหนึ่งมีคนดูสดประมาณห้าร้อยมีคนดูย้อนหลังประมาณ สามหมื่น ที่ผมไลฟ์เนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย พี่เชื่อไหม ถึง ถึงพี่จะไม่ทำแม่งมีคนอีกหลายร้อยหลายพันคนติดต่อมาสมัครเพราะฉะนั้นทำไมผมจึงพูดจาเหมือนกับไม่ง้อ เพราะตอนฟังสดมันแค่ห้าร้อยคนแต่ตอนดูย้อนหลังอ่ะแม่ง สามหมื่น คน แล้วคน สามหมื่น คนในในคน สามหมื่น คนที่ดูย้อนหลังมีคนติดต่อมาสมัครอยู่ตลอดเวลามีคนติดต่อมาซื้อสินค้าตลอดเวลา ครับเพราะฉะนั้นผมจึงพูดเหมือนคนไม่ง้อใคร <laughs> ก็กูไม่ง้อจริงอ่ะไปกันต่อ สองคนฮะสองคนนะครับพี่จะพี่จะทำ ไลฟ์ Facebook พี่จะโพสต์เฟซพี่จะส่งไลน์พี่จะไปคุยกับเพื่อนทำอะไรก็ตามแต่ประชาสัมพันธ์ออกไปให้คนสองคนได้รู้จักครับแล้วก็ข้อที่สามครับ บนหน้าจอเลยตามฮะ ตามให้คนสองคนที่พี่ไปได้มาเนี่ย ที่พี่ไปไปเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังที่พี่ประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ให้เขาฟัง ตามให้คนสองคนนี้เขามาเริ่ม ด้วยการเป็นผู้บริโภคซื้อสินค้าจ่ายเงินเซเว่น ตามให้เขาทำให้เขาประชาสัมพันธ์ต่อออกไป ตามให้เขาตาม วิธีการสมัครสมาชิกง่ายมากครับพี่เข้าไปในเว็บไซต์ของบริษัทนะครับแล้วก็เลือกซื้อสินค้าในนั้นไปจ่ายเงินที่เซเว่นนะครับพี่ก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว นะฮะเดี๋ยวแนะนำให้พี่ติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ให้พี่ดูนะครับ ติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ให้เขาจะช่วยพี่ดำเนินการซื้อของให้ก็ได้ไม่ยากนะฮะ ถ้าสมัครเองมันยากก็ติดต่อไปหาเขาไม่ยากครับ ถ้าพี่ทำสามข้อนี้ครบมันเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดโครงสร้างเรียกว่าโครงข่ายแล้วกันโครงข่ายผู้บริโภคครับ อย่าลืมนะฮะนี่เป็นงานเครือข่ายและผมมีรายได้สัปดาห์ละเกือบ ห้าแสน บาท ฟังดีๆนะ สัปดาห์ละเกือบ ห้าแสน บาทจากการที่บอกให้ทีม ทุกคนโฟกัสเรื่องเดียวกันคือหนึ่ง สอง สาม มันได้แบบนี้ครับ ตอนที่เราเริ่มต้นครั้งแรกบริษัทได้ขายของชิ้นแรกออกไปเพราะเราซื้อถูกไหม ตัวเราเองซื้อแล้วก็ นะแล้วก็ บริษัทจัดส่งของให้ โอเคบริษัทได้ขายของชิ้นที่หนึ่งละ มาจากการประชาสัมพันธ์ของผมใช่ไหมโอเคก็ว่ากันไปครับแต่ตอนนี้ผมจะให้พี่เป็นคนเริ่มต้น คำว่าเราตรงนี้คือตัวพี่ พอพี่เริ่มเสร็จอีเม็ดแรกแม่งโผล่มาละ เม็ดที่สองที่สามมันจะมายังไงใช่ครับพี่ ตอนที่พี่ประชาสัมพันธ์นั่นแหละครับ เมื่อบริษัทได้ขายของออกไปอีกสองชิ้นจากฝีมือการประชาสัมพันธ์ของพี่ ฮะ เมื่อบริษัทได้ขายของออกไปสองชิ้นนะจากฝีมือการประชาสัมพันธ์ของพี่กำไรที่บริษัทได้รับเขาจะเอามาจ่ายให้กับพี่อีก สี่พัน บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารให้กับคุณเลย คุณไม่ต้องส่งของ คุณไม่ต้องรับยอดโอนของใครคุณแค่ประชาสัมพันธ์และไปช่วยให้ อี แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เนี่ย เขาสั่งซื้อสินค้าได้อย่างถูกต้อง เหมือนที่มีคนพิมพ์มาว่าสนใจสมัครต้องทำยังไงนั่นแหละครับติดต่อไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ให้เขาจะช่วยพี่ซื้อสินค้าจนจบขั้นตอนครับ นั่นคือการประชาสัมพันธ์ของเขา ที่ทำให้บริษัทได้ขายของเพิ่มและเขาคู่ควรที่จะได้ สี่พัน บาทนี้เงื่อนไขดูตามหน้าจอนะฮะเงื่อนไขคือถ้าเกิดเรามี แอล หนึ่ง และเรามี แอล สอง โผล่มาซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนแบบนี้ คือครบครบเลยนะฮะหนึ่ง สองอย่างนี้นะ บริษัทให้คุณเลย สี่พัน บาท ครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย ให้ไป สี่พัน บาท คราวนี้ฮะ มันจบแค่นี้ไหม มันไม่ได้จบอยู่แค่นี้เพราะ แอล หนึ่ง ก็ต้องถูกเริ่มถูกทำ ใช่ไหมเราไปตามให้ แอล หนึ่ง เขาเริ่มครับ คงไม่งงไม่งงหรอกเอาเป็นว่าไม่งงแล้วกันเราไปตามให้ แอล หนึ่ง เขาเริ่มเริ่มด้วยการซื้อสินค้าทำไปตามให้เขาทำเออก็ไปตามให้เขาทำเขาก็ประชาสัมพันธ์ออกสองคน ครับ ไปตามให้เขาตามเดี๋ยวมันก็จะไปชั้นต่อไปคราวนี้ฮะดูตามภาพ แอล หนึ่ง เนี่ยประชาสัมพันธ์ออกไปได้คือ แอล สาม กับ แอล สี่ แอล หนึ่ง ได้ตังค์ สี่พัน บาทนะครับ แอล สอง ประชาสัมพันธ์ แอล ห้า กับ แอล หก มา แอล สอง ได้ตังค์ สี่พัน บาทนะครับ แต่ตัวเราเองที่เป็นเจ้าของโครงข่ายเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของการประชาสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ซื้อของอะไรเพิ่ม ถึงแม้ว่าตัวเราเองจะไม่ได้ประชาสัมพันธ์เพิ่ม บริษัทก็มองว่าที่เขาได้ขายของตอนเนี้ยอีกสี่ชิ้นข้างล่างเนี้ย เพราะ เริ่มจากเรา คุณก็เลยเอาไปอีก แปดพัน ครับบริษัทโอนให้ ให้จริงๆ ให้กันจริงๆ ทั้งหมดที่ผมพูดอยู่ตอนนี้มันโกหกไม่ได้เพราะสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นคนรับจดทะเบียนแผนการตลาดนี้เป็นคนรับจดทะเบียนการจ่ายผลประโยชน์นี้แล้วจริงๆว่าจ่ายได้ บริษัทมีต้นทุนสินค้าและกำไรในการขายเพียงพอที่จะจ่ายผลประโยชน์แบบนี้ให้กับทุกคน โอเค คราวนี้พอเราเริ่มทำตามเสร็จเราจบแล้วครับ นะฮะเราจบแล้วเราสิ้นเราสิ้นสุดหน้าที่ของเราแต่ในฐานะที่ไหนๆกูก็ได้สตังค์ร่วมกัน อย่าทิ้งทีมงานแบบที่พวกเราไม่ทิ้งใครเราจะลงไปช่วย แอล หนึ่ง ครับเราจะลงไปช่วย แอล สอง ฮะ เฮ้ยเป็นไงมั่งมึงได้ สี่พัน แล้วยังยังไม่ได้เหรอเออเดี๋ยวกูประสานบริษัทให้บัตรเลขบัญชีธนาคารส่งให้บริษัทครบไหม ทำทุกอย่างถูกต้องไหมถ้าทุกอย่างถูกต้องเงินมันต้องเข้านะอ่ะเราจะช่วยกันแบบนี้แล้วมันก็เกิดการส่งต่อครับทำให้ชั้นต่อไปมันก็โผล่มาอีกแล้วจริงไหม ครับ แอล สาม มีการไปประชาสัมพันธ์ต่อสองคน แอล สาม ออกมาเป็น แอล เจ็ด กับ แอล แปด แอล สาม ได้กี่บาท แอล สาม ได้ สี่พัน ไง ถูกไหม แอล สี่ ได้อีก สี่พัน ถ้าเกิดตามภาพนี้ได้ตามนี้เลยฮะ แอล สี่ ได้อีก สี่พัน แล้ว แอล หนึ่ง อ่ะ แอล หนึ่ง มีซ้ายสองขวาสองใช่ไหม ที่ใต้ แอล หนึ่ง เองอ่ะซ้ายสองขวาสอง แอล หนึ่ง ได้ แปดพัน ครับ แล้วตัวเราอ่ะ ตัวเราได้อีก หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ เราเริ่มต้นไซส์ L เป็นผู้บริโภคเพียงครั้งเดียวฟังดีๆนะฮะพี่จะกัดฟันมาเป็นผู้บริโภค ท่าไหนผมไม่รู้พี่จะลำบากแค่ไหนผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดพี่เริ่มต้นได้ประชาสัมพันธ์ได้ติดตามได้ทำสามข้อนี้ได้โดยที่ทีมเราจะช่วยพี่ในส่วนของข้อสองกับข้อสาม ข้อหนึ่งพี่ต้องทำเอง ข้อสองเราช่วยได้ข้อสามเราช่วยได้เราทำงานเป็นทีม แล้วเราก็จะมีผลประโยชน์ร่วมกัน อ่ะสมมติดูตามหน้าจอตอนนี้พี่ได้เงินกลับไปกี่บาทแล้วครับตัวหนังสือสีดำ สี่พัน แปดพัน หมื่นหก สี่พัน แปดพัน หมื่นหก ตอนนี้ได้กลับมาเรียบร้อยแล้ว สองหมื่นแปดพัน ครับ มันยังไม่ได้จบแค่นี้ฮะเพราะคนข้างล่างเขาก็เพิ่งจะเข้ามาเริ่มประชาสัมพันธ์ ถูกไหม เมื่อมีตามภาพเกิดขึ้นคุณได้อีก สามหมื่นสองพัน ครับ เลขแปดมันมาจากไหนมันก็ฝั่งละสี่นะฮะซ้ายสี่ขวาสี่มันก็เลยแตกออกมาอีกฝั่งละคนละสอง สี่สองก็แปด คุณได้อีก สามหมื่นสองพัน ครับ ลองสังเกตดูฮะ ตามตัวเลขของมันเลย ตามตัวเลขของมันคุณจะสังเกตว่าในแต่ละชั้นเนี่ยคุณจะได้เงินเป็นสองเท่าเสมอ ดูดีๆนะ ชั้นที่หนึ่งคุณได้ สี่พัน ชั้นที่สอง คุณได้สองเท่าไง แปดพัน ชั้นที่สามคุณได้เพิ่มมาอีกสองเท่าไงเป็น หมื่นหกพัน ชั้นที่สี่คุณได้เพิ่มมาอีกสองเท่ากลายเป็น สามหมื่นสองพัน ฮะ เพราะฉะนั้นชั้นต่อไปถ้าคุณได้เพิ่มอีกสองเท่ามันต้องกลายเป็น หกหมื่นสี่พัน แต่ บริษัทบอกว่าชั้นต่อมาบริษัทให้คุณได้เพียงแค่ สี่หมื่น ครับ คือตอนที่จดทะเบียนสคบฮะพี่น้อง ธุรกิจที่ถูกกฎหมายในประเทศไทยจะต้องจดทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เขาจะขอให้ส่งต้นทุนสินค้า ระบบค่าใช้จ่ายการบริหารจัดการทั้งหมดไปให้กับสคบตรวจสอบ แล้วสคบจะเป็นคน กำหนดครับว่าคุณจ่ายได้สูงสุดกี่บาท ในธุรกิจที่ชื่ออินดีมที่เรากำลังเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้ สคบอนุญาตให้จ่ายได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทครับ ถึงแม้มันจะคำนวณออกมาได้ หกหมื่นสี่พัน แต่บริษัทก็จะจ่ายให้กับคุณแค่ สี่หมื่น โอเคป่ะ นั่นหมายความว่า หลังจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มันจะคำนวณออกมาได้กี่แสนก็ตาม คุณก็จะได้แค่ สี่หมื่น บาทต่อวัน ไม่เกินกว่านี้แล้วครับ หลังจากนี้ทั้งหมดคุณจะได้ สี่หมื่น บาทต่อวัน นี่คือบริษัทจ่ายได้สูงสุด มาทำด้วยกันครับพี่บุญเรือนติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ให้ดูนะครับ ผมมีตัวเลขอยู่ชุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้พี่ๆแทนค่ามัน ตรงนี้ฮะ ตัวเลขตรงกลางตรงนี้พี่ๆลองแทนค่ามันดูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะในส่วนของอินดีมเขาไม่ได้กำหนดครับ ไม่ได้กำหนดเลยว่าตัวพี่เองเนี่ย จะใช้เวลาในการประชาสัมพันธ์เท่าไหร่หลังจากพี่เริ่มต้นแล้วทำข้อหนึ่งแล้ว สองกับสามเนี่ยเขาไม่กำหนดระยะเวลาให้พี่นะพี่ต้องกำหนดระยะเวลาตัวเอง ตัวเลขสีดำที่อยู่ตรงกลางฮะลองลองใส่เวลาเข้าไปดู ถ้าเกิดมันคือวัน วันที่หนึ่งหลังจากพี่เริ่มต้นเสร็จวันที่หนึ่งพี่ทำเลยแล้วออกมาสองคนเลยวันนั้นพี่ได้ สี่พัน เลย แต่ถ้าเกิดมันคืออาทิตย์ พี่เริ่มต้นวันนี้ในหนึ่งอาทิตย์พี่ทำมาได้ แอล หนึ่ง กับ แอล สอง โผล่ขึ้นมาได้อาทิตย์นั้นพี่ได้ สี่พัน หลายๆคนรู้สึกว่าโอ๊ยการพูดเป็นวันแม่ง ยากอะ <laughs> ต้องทำงานประจำไงยศยศเข้าใจไหมยศมึงเข้าใจไหมกูต้องทำงานประจำกูต้องขึ้นเวรกูต้องอันนั้นกูต้องอันนี้ งั้นเอาเป็นอาทิตย์แล้วกันเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันไม่เครียดดิ ผมกำลังบอกว่าพี่เริ่มต้นให้ได้อย่ามีข้ออ้าง พี่ทำมันให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ประชาสัมพันธ์สองคนให้ได้ โอเคไหม ใช้เวลากำหนดกำกับมันเลยครับ ภายในหนึ่งอาทิตย์ตัวเลขหนึ่งสีดำตรงกลางเนี่ยนะฮะตัวเลขหนึ่งสีดำตรงกลางเนี่ยภายในหนึ่งอาทิตย์ พี่ทำแบบนี้ให้ได้เพื่อจะเอา สี่พัน บาท ในอาทิตย์ที่สอง พี่ติดตามให้สองคนเนี้ยเขาไปทำ พี่ได้ แปดพัน ในอาทิตย์ที่สามพี่ได้ หนึ่งหมื่นหกพัน อาทิตย์ที่สี่ สามหมื่นสองพัน อาทิตย์ที่ห้า สี่หมื่น อาทิตย์ที่หกอีก สี่หมื่น นั่นหมายความว่าถ้ามันเกิดขึ้นตามที่ยศบอกจริง ติ๊งต่างว่าจริงแล้วกัน คือคือถ้ามึงคิดว่ามึงเข้ามาทำแล้วมึงจะล้มเหลวเนี่ยมึงไม่ควรจะเข้ามานึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาบรรยายอ่ะมันก็ต้องบรรยายให้มันสำเร็จไว้ก่อนแล้ววะ เอาเป็นว่าถ้าพี่ทำแล้วสำเร็จตามปากผม พี่ทำอินดีมหนึ่งเดือนครึ่งแล้วมีรายได้เข้ามาแสนสี่ มองเห็นช่องทางการปลดหนี้หรือยังครับ พี่ๆน้องๆมองเห็นช่องทางการปลดหนี้หรือยัง ว่าถ้าเกิดทำตามที่ยศบอก หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเราช่วย เออ แสนสี่มาในเดือนครึ่ง พี่ปลดหนี้กันได้หรือยัง นี่คือสูตรที่เราบอกครับ ที่เรียกกันว่าสูตรหนึ่งสองสามฮะ อืม